มาครับมาคุยกันในเรื่องของ MotoGP กันหน่อย มาย้อนดูเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับกับการแข่งขัน ใน Spanish Grand Prix ซึ่งเป็นสนาม 4 ของฤดูกาลนี้ แล้วก็เหตุการณ์บางอย่างที่เราก็จะได้เก็บแล้วก็ลงลึกเจาะลึกมาให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ไปกันเลยครับ พา ย้อนกลับไปที่ Circuito de Jerez ในประเทศสเปนครับ กับการแข่งขัน MotoGP สนามที่ 4 รายการ Spanish Grand Prix ครับ สนามนี้ยาว 4.4 กิโลเมตรกว่าๆนะครับและทางก็ใกล้เคียงกับสนามช้างแล้วก็หลายๆสนาม 8 โค้งขวาครับ 5 โค้งซ้ายก็รวมเป็นทั้งหมด 13 โค้งนะครับ long lap penalty ไปอยู่ที่บริเวณโค้งสุดท้ายก็คือโค้ง 13 นะครับ เป็นหนึ่งในโค้งวัดใจของการแข่งขันในสนามนี้ ช่วงของทางตรงครับหรือว่า ช่วงที่ยาวที่สุดใน top speed เนี่ย 600 กว่าเมตรนะครับ ไม่ถึง 1 กิโล เป็นหนึ่งในสนามที่มีทางตรงสั้นมาก จุดที่แซงกันได้บ่อยๆนะครับ โค้งแรก แซงได้ก็เสี่ยงมากด้วยเหมือนกันนะครับ จะต้องเป็นการเบรกลึกแล้วก็ power slide แซงขึ้นมา โซนที่ 2 คือโค้ง 6 นะครับ โค้งที่กล้องแซงขึ้นมาถึง 2 ครั้ง แล้วก็เป็นโค้งที่เปโก้บัญญาย่าแซงแจ็คมิลเลอร์ ซึ่งมีความผิดพลาดนะครับ โซนที่ 3 ก็คือโค้ง 9 ครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็นโค้งที่จะต้องเบรก หนักแล้วก็ยกคันเร่งลึกๆ แล้วก็แซงไหลแซงนะครับ รวมไปถึงโค้งสุดท้ายก็คือโค้ง 13 ที่เป็นหนึ่งในจุดที่แซงกันหนักๆ มันเป็นการ carry speed ที่เหมาะสมมาตั้งแต่เนี่ยครับโค้ง 10 11 12 หลายคนจะเห็นว่านักแข่งบางคนเนี่ย หลังโค้ง 12 เนี่ยยังตามอยู่ แต่เขาเริ่มจ่อมานะครับ เริ่มจะเปิดคันเร่งจากโค้ง 12 มา พอเปิดคันเร่งจากโค้ง 12 มาครับ การออกจากโค้ง 12 มา carry speed มาถึงก่อนถึงโค้ง 13 เนี่ย มันจะไปได้เร็วกว่า พอมาถึงปุ๊บบางคนเบรก หลังเบรกแล้วก็สลับลายเข้าซ้ายมาแล้วก็แซงขึ้นไป เขาจะใช้ลักษณะนี้ในการแซงซะส่วนใหญ่ นะครับ นี่ครับเป็นจังหวะที่อาเลส เอสปาการโรนะครับแซงในโค้ง 13 นี่ครับมีอาเลสแจ็คมิลเลอร์แล้วก็มาร์คมาเกสในปีที่แล้วนะครับ เป็นภาพของปีที่แล้ว สนามนี้ครับเดอะด็อกเตอร์วาเลนโตรอสซี่ครับมาให้กำลังใจ เด็กๆในทีมครับก็คือมูนี่เวีย46 MotoGP ทีมถึงใน pit เลย โดยเฉพาะคนนี้ครับน้องชายในสายเลือดนะครับ นั่นก็คือ ลูก้ามารินีครับ ส่วนนี้ในรอบ sprint ลงไปทักทายนะครับ แล้วก็ไปยกนิ้วโป้งให้แดนนี่เปโรซ่าบอกว่าโอ้เยี่ยมมาก กลับมาแข่งใน ด้วยสิทธิ์ wild card ก็ยังทำได้ดีอยู่ ถือว่าเป็นบุญตาของแฟนๆ MotoGP จริงๆนะ นานๆเฮียแกจะมานะครับ ไม่ค่อยว่างครับ ไปแข่งขันใน Fanatec ในเรื่องของ World GT นะครับ จุดที่ใช้เบรกหนักๆครับ ให้การให้ข้อมูลโดย Brembo นะครับ ก็จะมีโค้ง 1 โค้ง 6 แล้วก็โค้ง 13 พอเบรกหนักครับ Brembo ก็เลย แนะนำให้แต่ละทีมนั้นใช้ เบรกนะครับที่ เหมาะสำหรับ สนามที่เป็นเบรกหนักๆ ก็คือเนี่ยครับ 340 มิลนะครับ แล้วมี High Mass แล้วก็ Extreme Cooling ซึ่ง Extreme Cooling เนี่ยก็ จะเป็น เบรกที่สามารถระบายความร้อนได้ด้วย ฟาบิโอกาตาโร่ครับ มี โย ชิฮิโร่ฮิดากะนะครับ ซึ่งเป็นประธานใหญ่ ของ ยามาฮ่ามอเตอร์ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ มาถ่ายรูปด้วย ตัวเลือกยางที่ให้มาครับ Tire Location โดยมิชลินครับ ยางหน้าเป็นยางแบบ symmetric นะครับ ยางหน้าเนี่ยเท่ากันทั้งซ้ายและขวา ในส่วนของแก้มยางครับ soft medium hard ให้มา3 compound ส่วนยางหลังเป็น asymmetric asymmetric คือแก้มยางฝั่งซ้ายและขวาเนี่ยจะมีเนื้อ compound ไม่เท่ากันนะครับ สนามนี้ใช้เบรกหนักแล้วก็ เรื่องของการใช้ยางฝั่งขวาเยอะกว่า ก็เลยให้แก้มยางฝั่งขวาที่แข็งกว่ามานะครับ ก็เป็นยาง soft กับ medium grid start ครับ มีอเลสเชสวาโรเป็นเจ้าของ pole ครับ ข้างๆก็เป็นแจ็คมิลเลอร์ แล้วก็ฮอเก้มาติน grid ที่ 4 ครับแบรดมินเดอร์ 5 ฟรานเชสโกบัญญาแล้วก็ 6 แดนนี่เปโรซาครับ 7 8 9 ครับ มีมิเกลเวร่า โยฮันซาโกแล้วก็ลูก้ามารินีครับ 10 เป็นมาริกเบียเลส 11 ทาคากินากามิ 12 อเล็กมาเกสครับ 13 มาโกเบเซคี14 ฟรังโกโมเดลลี่ครับ 15 ฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอ 16 ฟาโบกาตาโร่ครับ 17 ราอูเฟรนันเดส 18 อเล็กซ์รินครับ 19 เซฟานแบรโด 20 โจอันเมีย 21 ออกุสโซเฟรนันเดส 22 โจนัสโฟเกอร์ แล้วก็ 23 ครับ EK เลโกนา นั่นคือ grid start ครับ จริงๆ แล้วการแข่งขันในสนามนี้ก็ยังคงมี stand ของมาร์คมาเกสครับ พอลงแข่งไม่ได้แฟนๆ ก็ยังเชียร์อยู่ ก็ทำเป็นป้ายผ้าขนาดใหญ่มานะครับ Get well soon Mark นี่ครับ เป็นจังหวะ warm up lap ออกไป แล้วพอเริ่มต้นการแข่งขันมาครับ ออกมาเนี่ย รถของ เคทีเอ็ม นั้นทำได้ดีนะครับขึ้นมานำได้ก่อนแต่นี่เป็นภาพใน warm-up lap นะครับ แล้วพอตัดกลับมาครับก็เป็นจังหวะที่ ล้มไปแล้วใน sector แรกครับจากนั้นก็มีธงแดงเลย คือในช่วงแรกก็ต้องยอมรับจริงว่า เคทีเอ็ม ทั้ง2คันทั้งแจ็คมิลเลอร์แล้วก็แบรดมิลเลอร์นั้นทำได้ดี ขณะที่ อาเลส เอสปาโรมีปัญหาหนักมากในการออกตัว นี่ครับธงแดง จับมาที่ลินจาวิทเลยครับเพราะว่าฟาบิโอ กาตาโร่อยู่ในกลุ่มที่ เกิดเหตุณจุดนั้นครับ เจ้าหน้าที่ Medical Center ครับเจ้าหน้าที่ทีม Emergency ต้องรีบเข้าปรีเข้ามาดูแลแล้วครับเพราะมีธงแดงอยู่ พอธงแดงรถแข่งทุกคันก็ต้องนำกลับไปที่ pit ครับ อุบัติเหตุที่โค้ง2ครับมีฟาบิโอ กาตาโร่มาโกเบเซคีแล้วก็มิเกล โอลิรา ก็ยังถือว่าโชคดีที่นักแข่งไม่ได้มีบาดเจ็บหนักทุกคนนะครับ ยังมีสติแล้วก็สามารถออกจากจุดเกิดเหตุได้ กวาตาโร่ดูเหมือนตอนแรกเนี่ยนอน ค้างอยู่ครับแต่จุดสุดท้ายก็ลุกขึ้นมาได้ครับแต่คนที่หนักสุดแล้วก็ไม่สามารถที่จะผ่านฟิตลงแข่งขันต่อได้ นั่นก็คือมิเกล โอลิเวราครับ สุดท้ายก็มีรายงานว่ามีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ข้างขวาหลุด อีกคนนึงมาโกเบเซคีก็ไม่เป็นไรมากนะครับนี่ครับเป็นภาพเหตุการณ์ ขึ้นมานะครับ จังหวะที่กวาตาโร่เขา turn เข้าไป โดนบีบเข้ามาทั้งสองฝั่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมาโกเบเซคีที่อยู่ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็เป็นมิเกล โอลิเวรา นี่ครับรถ Medical Director เนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลตลอดนะปีนี้ผมชอบมากนะครับการให้ข้อมูลของ MotoGP เนี่ยทันท่วงทีมากๆก็แจ้งเข้ามามีทั้งข้อความจาก Medical Director นะครับก็ตรงนี้ครับ ว่าขนส่ง ตัวของมิเกล โอลิเวรานั้นไปตรวจสภาพร่างกายนะครับที่ Medical Center นี่ครับสภาพรถแข่ง มิเกล โอลิเวราครับ นี่เป็นจังหวะที่กวาตาโร่เข้ามาครับ คือ ข้อศอกของกวาตาโร่เนี่ยรถในเฟรมด้านหน้าของกวาตาโร่เนี่ยไปสะกิดที่ข้อศอกของมิเกล โอลิเวรา แล้วด้านขวาก็โดนบีบเข้ามาโดยมาโกเบเซคีครับ มาแบบนี้ก็ไปไหนไม่ได้ครับสุดท้ายกลิ้งไปเลย ล้มสไลด์เอามิเกลออกไปครับ นี่ครับแล้วรถแล้วคนมันกระแทกออกมามิเกลหนีไม่พ้นครับเพราะว่า ตัวเขามาพร้อมกับรถนะครับ ตั้งหลักไม่ทันเห็นไหมฮะ หลุดมากับรถเลยครับมาเข้ามาพร้อมกัน แล้วก็พุ่งไปอัดที่ air fence ซึ่งเป็นกำแพงลมครับ ชนปุ๊บตัดมากวาตาโร่ก็ เขาก็เซ็งนะครับว่าเหตุการณ์แบบเนี้ย นี่ครับรถแข่ง M1 ของกวาตาโร่ครับ แล้วก็สามารถออกไปลุยต่อได้นะครับในการแข่งขันเนี่ยในรุ่น MotoGP ถ้าสังเกตหลายๆ ครั้งนะครับ นักแข่งที่ถึงแม้ว่าจะพลาดล้มไปแต่ก็สามารถกลับมาสู่ pit ได้ภายใน 5 นาที ก็จะสามารถแข่งขันต่อได้แตกต่างจากในรุ่น Moto2 และ Moto3 ที่นักแข่งจะต้องเอารถวนกลับมา1รอบสนามแล้วก็กลับมาที่ pit ให้ได้ภายใน 5 นาที ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังสับสนอยู่กฎในเรื่องธงแดงของแต่ละรุ่นนะครับ ถ้ามองให้วิเคราะห์คืออาจจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยของตัวรถเพราะว่า ในรุ่น Moto2 เนี่ยถ้าว่า Moto2 หรือ Moto3 เนี่ยว่ากันตามตรงคือมีรถแข่ง1คัน แล้วถ้าคุณไม่สามารถขี่รถ วนรอบสนามกลับมาได้เพื่อเอามาซ่อมแซมเนี่ยนั่นหมายความว่ารถแข่งของคุณมันเสียหายหนักมาก แล้วมันก็เสี่ยงที่จะเสียหายอีกหากขนส่งกลับมา โดยรถสกูตเตอร์หรือว่ารถยกเนี่ยครับแล้วออกไปซ่อมต่อ ผมมองในมุมนั้นนะครับแต่ว่าใน MotoGP เนี่ยมันมีรถแข่ง2คันที่พร้อมที่จะให้นักแข่งนั้นแข่งต่ออยู่แล้ว ดังนั้นก็มาแข่งต่อได้ครับหลัง restart พอมันไม่ครบรอบแรกนะครับมันไม่จบรอบแรกแล้วก็การแข่งขันยัง ไม่ผ่าน เศษ3/4ของ race ก็จะกลับมาดวลความเร็วกันแบบปกติ ลดรอบไป1รอบครับจาก25ลงเหลือ24อาเลสยังเป็นเจ้าของ pole นะครับ grid เดิมครับก็เริ่มเหมือนเดิมคือโดยปกติแล้วในการแข่งขันถ้ามีธงแดงเนี่ย จะยึดจากอันดับล่าสุดของรอบที่จบไป นะครับแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ครบรอบเลยก็กลับไปยึด grid start เดิมนะครับ โวไป1 grid มิเกลเรล่านะครับ grid ที่7มาโกเบเซคีกับฟาโบกวาตาโร่กลับมาได้ครับแต่กวาตาโร่ก็โชคร้ายหน่อยกับจังหวะนั้นเนี่ยสจวตก็มองว่าเขาขี่แบบไม่มีความรับผิดชอบกับนักแข่งคือถ้าว่าตามตรงครับสมมุติถ้ากวาตาโร่ ยกคันเร่งนิดนึงโดยที่ไม่ได้เข้าไปตรงนั้น ในมุมมองของสจวตเขาก็มองว่าถ้าไม่ได้ไปเร็วแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องไปถูกสถานการณ์บังคับในการถูกแซนด์วิชแต่ในมุมของกวาตาโร่เองเขาก็อธิบายนะครับเขาก็บอกว่า มันเป็นจังหวะที่เขาก็พยายามทำให้ดีที่สุดเหมือนนักแข่งคนอื่นๆก็คือไปใน racing line นะครับเขาก็ไม่คิดว่ามันจะโดนบีบเข้ามาแบบนั้น ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่บทลงโทษก็คือบทลงโทษครับโดน long lap penalty ไปครับ การแข่งขันเนี่ยนี่ครับ replay มันเป็นจังหวะที่ แฮนด์ของกวาตาโร่นะครับแฮนด์ด้านซ้าย ไปโดนข้อศอกของมิเกลเรร่านะครับ replay ก็จับมาให้ดู ก่อนที่จะล้มไป จังหวะนี้แหละอาจจะเป็นหนึ่งในการตัดสิน ว่ากวาตาโร่นั้นพุ่งเข้ามานะครับ คือเป็นการล้มที่น่ากลัวนะผมเองก็ตกใจเห็นนักแข่งนอนเหมือนกันแล้วก็โดนรถ ของตัวเองอัดเข้าไปอยู่ที่ air fence ด้วยครับ แล้วพอเริ่มต้นการแข่งขันใหม่ครับ KTM ยังแรงเหมือนเดิมครับนี่โจแอนเมียร์ล้มไปครับ KTM พุ่งขึ้นมาออกตัวแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้นำได้อีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ฟาโบกาตาโร่ครับ ออกตัวจาก grid ที่ 16 ก็ขึ้นมา 14 ได้ในช่วงแรก นี่เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่มีการพูดถึงครับจังหวะที่แจ็คมิลเลอร์นั้นเสียบแซงในโค้งสุดท้ายขึ้นมาข้างหน้าฮอเก้มาตินครับ มาตินก็แบบส่ายหน้าแล้วก็จะงงๆว่าทำไมแจ็คถึงไม่มีบทลงโทษนี้ ก็ มันไม่ได้นำพาไปสู่ความเสียหายจนที่มาตินนั้นพลาดล้ม แล้วก็ไม่ได้แปะกันแล้วฟาโบกาตาโร่ครับเข้ารับ long lap penalty ก็จริงแต่ปัญหาคือ ขี่ทับเส้นขาวครับทุกท่าน เดินคันเร่งมากไปหน่อยที่ผมบอกครับว่านักแข่งในการแข่งขันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน race หรือว่าการเข้า long lap penalty ครับการเดินคันเร่งมากเกินไป การ carry speed มากเกินไปมันทำให้องศาในการเลี้ยวโค้งเนี่ยมันไม่สามารถคุมให้อยู่ใน limit ได้และนี่ก็เหมือนกันครับความเร่งรีบของกวาตาโร่ครับเปิดคันเร่งออกมา อันดับขยับขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็เลยต้อง มองเป็นว่าทำ long lap penalty ไม่สำเร็จโดนให้เข้ามาทำ long lap ใหม่ นี่ครับ แล้ว ตัวของฟรานเชสโก เมนายาครับจังหวะที่ไปแปะ แจ็คมิลเลอร์เนี่ยแซงขึ้นไปครับ ที่โค้ง 6 เขาก็เลยโดนปรับโทษนะครับให้คืนตำแหน่งให้แจ็คนี่ครับจังหวะนี้ เป็นการเข้ามาแล้วก็เปิดคันเร่งเดิน เปิดเข้ามาแล้วโดนกันนะครับแจ็คก็โวย สุดท้ายแล้วก็ต้องคืนตำแหน่งให้แล้วพอคืนตำแหน่งให้ครับ เปโก้มาญาก็กลับไปอยู่ในจุดที่ วางแผนการขี่แบบ ไม่ได้ push มากนะครับ และนี่เป็นจังหวะล้มที่น่าเสียดายนะครับของ โยฮันซาโก้ รวมไปถึงมาโกเบเซคี นี่ครับเบเซคี ล้มในจุดนี้ครับ ขณะที่ในช่วง4รอบครับฟรานเชสโก เมนายาพอเขา ลงไปอยู่อันดับ3นะครับ คืนตำแหน่งให้แจ็คมิลเลอร์เนี่ยเขาก็ขี่แบบ บริหาร race เก็บยางไว้ใช้ในช่วงท้าย ขี่แบบอดทนนะครับแล้วก็ค่อยๆแซงแจ็คมิลเลอร์ขึ้นมาจากความผิดพลาดที่มิลเลอร์นั้นบานไปที่โค้ง6และช่วงท้ายก็มาไล่จ่อนะครับ ไล่บี้ ตัวของแบรดบินเดอร์ นี่ครับไล่บทเข้ามาเรื่อยๆตัวเลือกยางที่ใช้ก็เหมือนกันนะครับก็คือ medium medium แล้วก็ต้องชื่นชมเปโก้อย่างหนึ่งตรงที่ตัดสินใจเลือกเก็บยางไว้ใช้ไม่ได้ push มากนัก และนี่เป็นจังหวะที่แซงขึ้นไปได้ มาไล่บี้กันถึงโค้งสุดท้ายนะครับ ตัวของแบดบินเดอร์เองพยายามจะเอาคืนครับแต่ว่าพลาดตั้งแต่โค้ง12 ต่อ 13 มันก็เลยทำให้ speed นั้นไม่ดีเพียงพอ นี่ครับ จังหวะโค้งสุดท้ายจะพยายามมาเบรกลึกแต่มันไม่ถึงครับ ก็เลยกลายเป็นคนนี้นะครับเปโก้มาเนย่าชนะไป ดาวิเดทาโรซี่คลั่งเลยครับ <laughs> เป็นการฉลองชัยชนะแบบโอ้โหถ้าดูถ่ายทอดสดอยู่จะเห็นว่าแกแบบใส่อารมณ์สุดๆนะครับและนี่ภาพบรรยากาศบนโพเดียมครับ แจ็คมิลเลอร์ มิเกลเรราครับสองหนุ่มจาก KTM ขึ้นโพเดียมพร้อมกันเลยครับ ยอดเยี่ยมจริงๆขณะที่เปโก้มาเนย่าครับสนามนี้ชนะไปต้องชมครับขี่ฉลาดแล้วก็อดทนมาก แจ็คครับเหมือนเดิมครับชูอี้แต่รอบนี้ไม่กล้าเอาให้ใครกินครับ <laughs> กินเองแล้วก็โยนรองเท้า ลงไปให้แฟนๆครับ หันมาเห็นหน้าเปโก้แล้วเปโก้คงบอก no แจ็ค no <laughs> หรือเปโก้อาจจะเคยให้สาบานว่าผมจะไม่ดื่มอีกแล้วหลังจากที่ไปหลุด ลงข้างคูนะครับจากการที่เมา <laughs> แล้วขับ ก็พอไม่มีคนดื่มก็มาถ่ายรูปกันครับ <laughs> ผลการแข่งขันครับมาสรุปกันหน่อยฟรานเชสโก บาเนียชนะไปครับขี่ได้ สุดจริงๆสนามนี้39นาที 29.085 ครับอันดับที่2เฉือนกันแค่จุด221ครับก็คือแบรดวินเดอร์อันดับที่3เนี่ยแจ็คมิลเลอร์ครับ อันดับที่4ฮอเก้มาตินอันดับ5อาเลสเอสปาการโรก็ยังดีที่ไม่ล้มนะครับสนามนี้อันดับที่6เป็นของลูก้าแมนี่ครับ7แทนี่เปโรซ่า8อเล็กมาเกสครับ9ทาคากินาคากามิ10เป็นของฟาโบกวาตาราโรครับถึงแม้จะต้องเข้ารับ long lap penalty ถึง2ครั้งก็ยังไต่ขึ้นมาถึงอันดับที่10ได้ อันดับที่11ฟรานโกเมเนลลี่ครับโล long lap เหมือนกันเป็นสนามที่โอ้โห เคราะห์ซ้ำสุดๆจริงๆสำหรับยามาฮ่า นักแข่งทั้ง2คนครับโดน long lap penalty อันดับที่12ครับฟาบิโอดิจิอันนันโตนิโอ13ออกุสโซเฟรนันเดส14เป็นของเซฟานแรเดลครับ15ราอูเฟรนันเดส ซิโพอีเคเลโกนาครับอันดับที่17โยนาสโฟเกอร์ครับ นั่นคือ17อันดับที่จบการแข่งขันครับ ไม่จบมาก็มีมาริกบิอาเลสโยฮันซาโกมาโกเบเซคีอเล็กซ์วินโจอันเมีย แล้วก็มิเกลล่าที่ ชนไปนะครับตั้งแต่รอบแรกที่มีธงแดงครับก็ไม่สามารถที่จะ declare fit มาแข่งขันต่อได้ คะแนนสะสมครับ พอมาโกเบเซคีล้มไม่มีแต้มใน main race เปโก้มาเนียยาชนะครับ ก็เลยกลับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้มี 87 คะแนน เบเซคีหล่นไปอยู่อันดับ2ครับตาม 22 แต้ม ที่น่าสนใจเนี่ยครับ นักแข่ง KTM 2 คนครับพรวดขึ้นมาอยู่อันดับ 33 และ 4 นั่นคือแบรดบินเดอร์แล้วก็แจ็คมิลเลอร์ครับ ทำไปทำมาเนี่ย KTM จะมีลุ้นแชมป์โลกนะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเซอร์ไพรส์เลยครับปีนี้ ก็ต้องรอดูว่าการแข่งขันในโซนยุโรปตั้งแต่ที่ เคเรสเป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงการแข่งขันที่ เลอมองมูเจโล ไซเซนริงแล้วก็ที่แอสเซน สถานการณ์ของ KTM จะเป็นยังไง ถ้าพวกเขายกระดับได้จริงนะครับ มีโอกาสที่ทำผลงานได้ดีนะครับ 12 12 ครับ หมายเลขนี้ครับ อยู่อันดับที่ 5 ครับมาริเบียเลส รอบสุดท้ายโซ่ขาด ผมก็ดูอยู่ขับมาดีๆ อยู่ดีรอบมันหายไปนะครับ รอบมันวุ่นขึ้นมา สุดท้ายก็เลยต้องเอารถเข้าข้างทาง อันดับที่ 6 นะครับ ลูก้ามารินี่ 7 ทอเก้มาติน 8 อเล็กซ์รินครับ 9 โยฮันซาโก้ 10 อเล็กมาเกสครับ 11 12 ฟาโบกาทาโร่แล้วก็ฟาโก้มาเนลลี่ครับ เป็นปีที่เหนื่อยมากจริงๆของยามาฮ่า อันดับที่ 13 ครับอเลสเชสปาโร่ 14 มิเกลลิล่าครับ 15 ฟาโบดิจิอันนันโตนิโอครับ 16 ออกุสโซเฟรนเดส 17 ทาคากิ นาคากามิครับ 18 แดนนี่เบโรซ่า 19 มาร์คมาเกสครับ เก็บได้ 7 แต้มตั้งแต่การแข่งขันที่ sprint การแข่งขัน sprint ใน race แรกที่ปอร์ติเมานะครับ 20 จวนเมียครับ โอ้โห พลาดล้มไปซะบ่อย 21 มิเคเลบิโร่ 22 โยนัสโฟเกอร์ครับ 23 ราอูเฟรนันเดส 24 เซฟรานแบรเดล แล้วก็คะแนนสะสมประเภท Constructor ครับ หรือว่าทีมผู้ผลิต รถแข่งดูคาตินำอยู่ครับ มี 137 คะแนน ตามด้วย KTM ครับ แล้วก็อ p ิเลียรวมไปถึง Honda ปิดท้ายด้วย Yamaha คะแนนสะสมประเภททีมครับ ยังคงเป็นคู่นี้ครับที่คะแนนสะสมเป็นผู้นำครับ เบเซคีกับมารินี่ครับ มี 113 คะแนน ตามด้วย Red Bull KTM Factory Racing ครับ แจ็คมิลเลอร์และแบรดบินเดอร์ครับ และอันดับ 3 Prima Pramac Racing ครับ อันดับ 4 Ducati Lenovo Team 5 Aprilia Racing 6 Monster Energy Yamaha ครับ แล้วก็ไล่ลดหลั่นกันลงมาครับ ส่วนนักบิดประเภทจากทีมอิสระครับ ตัวของมาโกเบเซคีนั้นเป็นผู้นำบนแชมเปี้ยนชิพตามด้วยมารินี่ครับ 2 นักแข่งจากมูนี่เวียโฟร์ซิกแล้วก็อันดับ 3 ฮอเก้มาติน 4 อเล็กซ์ริน 5 โยฮันซาโก้ 6 อเล็กมาเกส 7 มิเกลโอลิล่าครับ บาดเจ็บไปอีกแล้ว ก็ต้องมารอดูครับว่าจะสามารถกลับมาอยู่ในจุดที่สมบูรณ์ที่สุดได้แค่ไหน อันดับที่ 8 ดิเจอันโตนิโอครับ 9 อาวุโซเฟรนันเดส rookie นะครับ 10 นาคากามิ 11 โฟเกอร์ แล้วก็ 12 ราอูเฟรนันเดส คะแนนสะสมประเภททีมอิสระครับ ก็ยังเป็นมูนี่เวีย46ที่นำอยู่ นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับในการแข่งขัน Spanish Grand Prix ครับที่ Jerez เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่การแข่งขันสนามหน้าครับ MotoGP ก็จะโยกไปดวลความเร็วนะครับกันที่ เลอมองส์ในประเทศฝรั่งเศสนะครับ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 พฤษภาคมก็ตรงกับวันเลือกตั้งในบ้านเราพอดีเลย ก็มาติดตามกันดู นะครับกับการแข่งขันในสนามหน้าว่าสถานการณ์ของหลายๆทีมจะเปลี่ยนไปแค่ไหนดูคาติจะยังคงอยู่ในแถวหน้าได้อย่างต่อเนื่องไหมขณะที่ เคทีเอ็ม เองก็ยกระดับขึ้นมาแบบเซอร์ไพรส์มากจริงๆ Yamaha กับ Honda ต้องหาจุดลงตัวให้เจอครับหลังจบการแข่งขันที่ Jerez ก็มีโอกาสได้ลงทดสอบอีกครั้งหนึ่งในแบบ Official Test พวกเขาจะใช้ประโยชน์จาก Official Test ครั้งนี้ได้ดีแค่ไหน ก็มาติดตามกันดูครับก่อนเข้าสู่สนามหน้าที่เลอมองส์ในอีก 2 สัปดาห์ครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15